หยุดหยุดหยุดสวัสดีครับพี่น้องชาวโดเลส เอฟ ซี เพื่อไทยทุกท่านครับเดี๋ยวพี่น้องลองไปฟังคลิปนี้ดูครับ
คนสองคนทำให้บ้านเมืองวุ่นวาย คนสองคนทำให้คนตาย คนสองคนทำให้ ชาวบ้านพี่น้องต้องอพยพไปอพยพมาไม่ได้ทำมาหากินเลย มันก็เกิดจากคนสองคนไม่ใช่ประเทศสองประเทศนะ คนสองคนซึ่งอยู่บนผลประโยชน์ของ แต่ละคนแต่ละฝ่าย
ใช่ฮะคนสองคนอยู่บนผลประโยชน์ฮะด็อกเตอร์ทักษิณชินวัตรอยู่บนผลประโยชน์ของคนไทยปราบสแกมเมอร์ปราบคอลเซ็นเตอร์ส่วนไอ้ฮุนเซนอยู่บนผลประโยชน์ของมันมันปกป้องคอลเซ็นเตอร์ปกป้องสแกมเมอร์รวมถึงปกป้องบ่อนเถื่อนที่มีไอ้พรรคสัตว์นรกชาติชั่วอัปปีจันไรไปทำบ่อนอยู่บ่อนช่องตะโกอยู่ที่ตะเข็บแนวชายแดนเขมรเกิดขึ้นในรัฐบาลไอ้ยุคสัตว์นรกชาติชั่วอัปปีจันไรสร้างทางสร้างบ่อนไปหลักฐานแต่ไอ้พวกสัตว์นรกชาติชั่วไม่ยอมรับไอ้พวกอัปปีแล้วพวกอัปปีพวกนี้ยืนอยู่บนผลประโยชน์ของตัวเองอย่างที่คุณธาราไทยเศรษฐ์พูดเลย <laughs> ไอ้พวกสัตว์นรกชาติชั่วที่อยู่กับไอ้รัฐบาลที่แล้วยืนอยู่บนผลประโยชน์ของพวกมันไงฟังชัดๆนะใช่ฮะเป็นเรื่องของคนสองคน ดรทักษิณชินวัตรเป็นหนึ่งคนที่เป็นคู่ขัดแย้งเพราะดรทักษิณชินวัตรปกป้องผลประโยชน์ของคนไทยกำลังปราบคอลเซ็นเตอร์ปราบสแกมเมอร์รวมถึงกลุ่มอิทธิพลเถื่อนพวกที่ทำธุรกิจเถื่อนทำบ่อนเถื่อนแถวแนวตะเข็บชายแดน แล้วไอ้ฮุนเซนมันก็ปกป้องผลประโยชน์ของมันแต่มีไอ้พวกสัตว์นรกชาติชั่วที่ชื่อพม่าหน้าลาวหัวใจเขมรที่มันมีชื่อว่าไอ้เนรคุณแล้วมีหมารับใช้เป็นไอ้พวกสัตว์นรกชาติชั่ว <laughs>
นะครับผลประโยชน์ร่วมกันก็เพราะนั้นผลประโยชน์เริ่มขัดกันก็มีปัญหาภายใต้ผลประโยชน์ใต้เกาะกูดที่เขาพูดกันเนี่ยเพราะไอ้ผลประโยชน์ใต้ท้องไอ้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ก็คือเขตแดนบนดิน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ก็เขตแดนในทะเลมันมีผลประโยชน์อยู่ใต้แม่น้ำเนี่ยใต้เกาะกูดเนี่ยเขาว่ากันเยอะแยะห้าสิบล้านล้านบ้างสามสิบล้านล้านบ้างแล้ววันนี้ทะเลาะกันเราทะเลาะกันเพราะใครก็เพราะผลประโยชน์
ใช่ฮะทะเลาะกันเพราะผลประโยชน์เพราะไอ้พวกอัปปีจันไรมีผลประโยชน์กับช่องตะโกมีผลประโยชน์กับพวกชายแดนเขมรกับไอ้ฮุนเซนบางคนแม่งอัปปีจันไรเรียกฮุนเซนพ่อเลย <laughs> และต้องบอกว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เป็นเรื่องของใต้พื้นทะเลมี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยดีแล้วถ้าไม่มีทางกัมพูชาจะประกาศดินแดนกาศประกาศพื้นที่อยู่ฝั่งฝ่ายเดียวแต่เป็นเพราะ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ กัมพูชาก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้ไงเพราะมี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เป็นก้างขวางคอมันอยู่แต่จะมีไอ้พวกสัตว์นรกชาติชั่วที่โง่แต่อวดฉลาดไอ้สัตว์นรกชาติชั่วอัปปีจันไรที่กล่าวหาคนอื่นไม่มีผลประโยชน์แต่ไอ้สัตว์นรกชาติชั่วอัปปีจันไรหัวหน้ามันไปยึดที่ดินเขากระโดงแล้วตัวมันเองก็ไปยึดที่ดินแถวจังหวัดบ้านมันนี่คือไอ้พวกสัตว์นรกชาติชั่วอัปปีจันไรแล้วต้องบอกว่าไอ้สัตว์นรกชาติชั่วอัปปีจันไรพวกนี้มาอาศัยแผ่นดินไทยอยู่ไม่เท่าไหร่ แต่แทนที่จะตอบแทนคนไทย ตอบแทนแผ่นดินไทย ตอบแทนบุญทุนคนไทย บุญคุณคนไทยที่ให้ภาษีมันแดก ที่ให้โคตรพ่อโคตรแม่มันที่ให้ตระกูลมันแดก แต่ไอ้สัตว์นรกชาติชั่วพวกนี้ เสือกมาทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลทำตัวเป็นพวกมาเฟียทางการเมือง แล้วก็มา ฮุบผลประโยชน์ หาแดกกับการเป็นรัฐบาล จนมีข่าวข่าวไปไปยึดที่เขาอยู่ไง ไอ้บาตาสัตว์นรกชาติชั่ว
นะครับแต่มันไม่ใช่ผลประโยชน์ของชาติมันเป็นประโยชน์ผลประโยชน์ของบุคคลที่มีความรู้มีดูดาวเทียมได้อะไรได้ตั้งแต่ปีสี่สี่แล้วคนไทยเพิ่งมารู้ปีอะไรนะ เอ็ม โอ ยู เกิดขึ้นมาปีสี่สี่นะ เราเพิ่งมารู้กันเมื่อไม่กี่ไม่กี่วันนี้เองนะ
ไอ้พวกที่บอกเพิ่งมารู้เรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ไม่กี่วันนี้ก็คือไอ้พวกสมองหมาปัญญาควายไอ้สัตว์นรกชาติชั่ว ก็ในเมื่อ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ มีตั้งแต่พศสี่สิบสี่นรกชาติชั่วบางตัวก่อนจะมาเล่นการเมือง พ่อเป็นเจ้าของเขียงหมู ถูกยิงตายคาเขียงหมู เพราะไปโกงหมูเขามาขายไง แล้วลูกมันอัปปีจันไรมาเล่นการเมือง พอเล่นการเมืองก็เข้ามาโกง จากที่ไม่มีเงิน จนร่ำรวยไปฮุบที่ดิน แถวบ้านด้วยทำตัวเป็นมาเฟีย จากมาเล่นการเมืองไม่เคยมีเงินไม่เคยมีทรัพย์สิน แต่ตอนนี้มีทรัพย์สินเป็นหลักร้อยล้านร่ำรวย <laughs> ต้องบอกว่าดรทักษิณชินวัตรปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเพิ่งเข้ามาเล่นการเมืองประกาศทรัพย์สิน หกหมื่น ล้าน แต่ไอสัตว์นรกอัปปีชาติชั่วไอสัตว์นรกอัปปีจันไรบางตัว พ่อมันยังขายหมูอยู่เลย มาเล่นการเมืองไม่กี่ปี ไอสัตว์นรกชาติชั่วมีทรัพย์สินหลายสิบล้านจนทุกวันนี้เป็นหลักร้อยล้าน แบบนี้ใครโกง อยากจะถามพี่น้องฟังผมดีๆนะฮะฟังชัดๆนะฮะบอกว่าดรทักษิณชินวัตรโกงโกงพ่อมึงสิโกงบ้านพ่อมึงดิเขามีเงินหกหมื่นล้านตั้งแต่พ่อมึงยังขายหมูเลี้ยงมึงอยู่เลยไอสัตว์นรกชาติชั่ว ผมเคสามถุยตัวแทนพี่น้องชาวเดเลส เอฟ ซี เพื่อไทย อยากให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่ศิวิไลเป็นประเทศที่ปราศจากยาเสพติดปราศจากผู้มีอิทธิพลเถื่อนผู้มีอำนาจเถื่อนพวกมาเฟียผู้มีอิทธิพลต่างๆ รวมถึงของผิดกฎหมายการพนันเถื่อนที่ผิดกฎหมาย คนไทยต้องปลอดภัยไปไหนได้ทั่วประเทศ เดินทางไปเที่ยวที่ไหนต้องมีความปลอดภัยไปได้ทั่วประเทศ สองห้าเจ็ดศูนย์ เลือกพรรคเพื่อไทยสองใบไม่วอกแวกเพื่อชีวิตคนไทยที่ดีกว่าเลือกพรรคเพื่อไทยสองใบไม่วอกแวกเพื่อชีวิตคนไทยที่ดีกว่าเลือกพรรคเพื่อไทยสองใบไม่วอกแวกนะจ๊ะ <laughs>